สวัสดีครับนักเรียน วันนี้มาพบกับคุณครูไพโรจน์ ผาสุวรรณอีกแล้วนะครับ ในรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ เรายังคงอยู่ในหัวข้อของการออกแบบ และเขียนโปรแกรมที่มีการวนซ้ำด้วยคำสั่ง while ครับ ในบทเรียนนี้นะครับยังมีอีกหลายหัวข้อนะครับที่น่าสนใจนะครับ เด็กๆค่อยๆมาติดตามกันนะครับ เนื้อหานี้นะครับจะตรงกับมาตรฐานการเรียนรู้ว สี่จุดสอง ตัวชี้วัดว สี่จุดสอง ม หนึ่งทับสอง ครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ หนึ่ง อธิบายการเขียนโปรแกรมภาษา C ด้วยคำสั่ง while สอง เขียนโปรแกรมภาษา C ด้วยคำสั่ง while สาม มีความกระตือรือร้นในกิจกรรมการเรียนรู้ครับ พร้อมไหมครับเด็กๆ จำได้ไหมครับว่าครั้งที่แล้วเราเรียนรู้ในเรื่องของอะไรครับ การเขียนคำสั่งด้วยภาษา Java ใช่ไหมครับ โจทย์ที่เราเคยเขียนกันก็คืออะไรครับ การแสดงผลเครื่องหมายดอกจันจำนวน สาม ดวงใช่ไหมครับ คราวนี้นะครับเราจะนำโจทย์นั้นนะครับ มาฝึกการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา C กันครับ เริ่มต้นนะครับให้เด็กๆเปิดโปรแกรมนะครับ Dev C พัดพัดขึ้นมาเลยครับ ได้แล้วใช่ไหมครับ มาดูหน้าจอต่อไปนะครับ คราวนี้นะครับให้เราเลือกไปที่ Empty Project นะครับ แล้วเลือกเป็นภาษา ภาษาอะไรดีครับ มีทั้ง C ธรรมดากับ C พัดพัดอยากได้แบบไหนดีครับ เอา C ธรรมดาก่อนนะครับ เลือกที่ C Project นะครับ แล้วคลิกที่โอเคได้เลยครับ คราวนี้นะครับให้ระบุตำแหน่งนะครับที่เราจะบันทึกแฟ้มงานของเรานะครับ ว่าเราจะจัดเก็บไว้ที่ไหนนะครับ พร้อมกับตั้งชื่อโปรเจกต์ด้วยนะครับ ในที่นี้คุณครูตั้งชื่อว่าเป็นโปรเจกต์หนึ่งนะครับ หลังจากที่เราระบุเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เราต้องมาตั้งชื่อไฟล์ของเรานะครับว่าไฟล์งานแรกของเรานะครับ จะชื่อว่าอะไรนะครับ น่าจะได้แล้วนะครับ คราวนี้เรามาเริ่มพิมพ์คำสั่งกันเลยครับ เริ่มต้นนะครับจำได้ไหม เริ่มต้นที่อะไรครับ include ก่อนนะครับ ด้าน header นะครับ หรือว่าด้านบนของโปรแกรมของเรานะครับ อย่าลืมเครื่องหมาย sharp ด้วยนะครับ มี sharp นะครับ แล้วก็ตามด้วย include นะครับ ในที่นี้เราจะ include library เลยครับ stdio dot h นะครับ เพราะว่าเราจะต้องใช้คำสั่ง printf นะครับ ในการแสดงผลลัพธ์ของเรานะครับ หลังจากนั้น พิมพ์ชื่อฟังก์ชันของเราเลยครับ ฟังก์ชันหลักนั่นก็คือฟังก์ชัน main ครับ แล้วก็ตามด้วยวงเล็บเปิดปิดนะครับ แล้วชุดคำสั่งที่อยู่ในฟังก์ชัน main นะครับ ต้องเริ่มต้นด้วยเครื่องหมายปีกกานะครับ จะเริ่มต้นปีกกาเปิดและก็ปีกกาปิดนะครับ ชุดคำสั่งทั้งหมดจะอยู่ภายในเครื่องหมายปีกกานะครับ ในที่นี้นะครับเราจะกำหนดตัวแปรนะครับจำนวน สอง ตัวด้วยกันนะครับ นั่นก็คือตัวแปร i กับตัวแปร n นะครับ ตัวแปร i จะทำหน้าที่ในการนับจำนวนการวนซ้ำนะครับ เราจะกำหนดค่าเริ่มต้นให้มีค่าเป็น ศูนย์ นะครับ ส่วนตัวแปร n นะครับ ตัวนี้จะบอกว่าอะไรครับ แสดงผลเครื่องหมายดอกจันจำนวนทั้งหมดกี่ดวงนะครับ ในที่นี้โจทย์ระบุว่าแสดงผล สาม ดวงนะครับ เราก็กำหนดค่าเริ่มต้นนะครับ ให้ n มีค่าเท่ากับ สาม นะครับ ซึ่งตัวแปรทั้งสองตัวนะครับ เป็นชนิด จำนวนเต็มนะครับ นั่นก็คือ integer นะครับ ในภาษา C จะกำหนดเป็นชนิด int นะครับ หลังจากที่เรากำหนดเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้แหละต้องกำหนดในส่วนของเงื่อนไขการวนซ้ำนะครับ นั่นก็คือพิมพ์คำสั่งอะไรครับ พิมพ์คำสั่ง while เงื่อนไขของเราคืออะไรครับ i น้อยกว่า n นะครับ แล้วก็เริ่มต้นชุดคำสั่งนะครับ เริ่มต้นที่ปีกกาเปิดนะครับ เขาจะพิมพ์ปีกกาปิดอัตโนมัตินะครับ เราเริ่มพิมพ์คำสั่งที่เราต้องการเลยครับ นั่นก็คือการแสดงผล เครื่องหมายดอกจันนะครับ ในภาษา C จะใช้คำสั่งเป็น print f นะครับ สังเกตดูดีๆนะครับ มีตัว f ต่อท้ายด้วยนะครับ เครื่องหมายดอกจันจะอยู่ในเครื่องหมายคำพูดนะครับ และท้ายคำสั่งต้องจบด้วย semicolon เสมอ นะครับ หลังจากนั้นเราต้องทำไมครับ วนซ้ำใช่ไหม กรณีวนซ้ำ ต้องทราบจำนวนการวนซ้ำใช่ไหมครับ จะได้เช็คในส่วนของเงื่อนไข นั่นก็คือต้องเพิ่มค่าของตัวแปร ตัวแปร i นะครับ เราก็พิมพ์เลยครับ i บวกบวก แล้วก็จบด้วย semicolon นะครับ เป็นการเพิ่มค่าของ i ขึ้นทีละหนึ่งนะครับ ในการวนซ้ำแต่ละรอบนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเงื่อนไขเป็นเท็จนะครับ ก็จะทำคำสั่งถัดไปนะครับ นั่นก็คือ print ข้อความว่างๆออกมานะครับ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับ ก่อนจะสั่งให้โปรแกรมทำงานลองตรวจสอบดีๆนะครับ ปีกกามีตำแหน่งเริ่มต้นต้องมีปีกกาปิดด้วย นะครับ สังเกตดูนะครับ ในโค้ดของเรามีปีกกาเปิดและปิดจำนวนกี่คู่ครับ สองคู่ใช่ไหมครับ ของเด็กๆเหมือนของครูไหม น่าจะเหมือนกันนะครับ เอาละครับ เรามาดูกันต่อนะครับ คราวนี้แหละครับ เราอยากจะเห็นผลลัพธ์แล้วนะครับว่าผลลัพธ์การทำงานของโปรแกรมของเรานะครับ ออกมาจะเหมือนกับสถานการณ์ที่โจทย์กำหนดหรือไม่นะครับ เราก็เลือกไปที่เมนู execute นะครับ แล้วก็เลือก compile and run ครับ หรือเด็กๆสังเกตดูด้านหลังนะครับ มีคำสั่งเขียนว่าอะไรครับ เอฟ สิบเอ็ด นะครับ หมายความว่าเรากดปุ่มฟังก์ชัน สิบเอ็ด นะครับ บนคีย์บอร์ดก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ลองคลิกตามหรือกดปุ่ม เอฟ สิบเอ็ด ได้เลยครับ เป็นไงบ้างครับเด็กๆสังเกตเห็นผลลัพธ์ไหม เป็นเครื่องหมายดอกจันจำนวนสามดวงนะครับเหมือนกับที่โจทย์กำหนดแล้วนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราพิมพ์คำสั่ง slash n ต่อท้ายแล้วครับจะเกิดอะไรขึ้น สังเกตไหมครับมีดอกจันแล้วก็มี slash n ต่อท้ายนะครับ ความหมายคืออะไรครับในภาษา C หมายถึง new new line นะครับแสดงว่าหลังจากที่แสดง เครื่องหมายดอกจันแล้วจะทำไมครับเคอร์เซอร์จะขึ้นบรรทัดใหม่ นะครับขึ้นบรรทัดใหม่ไปรออยู่นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นสำคัญนะครับที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการเขียนโปรแกรมของเราได้นะครับเด็กๆลองดูนะครับว่าผลลัพธ์ที่ออกมาจะเป็นเช่นไรครับ ครั้งแรกเครื่องหมายดอกจันจะเรียงกันสามดวงใช่ไหมครับแล้วถ้าเราเพิ่มคำสั่งนี้ลงไปจะเกิดอะไรขึ้นครับ ของเด็กๆเหมือนของครูไหมครับ เครื่องหมายดอกจันจะเรียงกันแต่อยู่คนละบรรทัดนะครับจำนวนสามดวงเหมือนเดิม นะครับอันนี้ก็คือเป็นลักษณะนะครับการทดลองนะครับปรับ แก้ไขโปรแกรมนะครับจากสถานการณ์ที่โจทย์กำหนดนะครับดูซิว่าเหมือนหรือต่างกันเช่นไรนะครับเด็กๆน่าจะเห็นความต่างแล้วนะครับ เอาละครับเด็กๆคุณครูมีคำถามชวนคิดนะครับว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเราลืม นะครับเราลืมคำสั่งบางส่วนไปนะครับอย่างเช่นในที่นี้นะครับถ้าเกิดเราลืมส่วน header นะครับคำสั่ง sharp include stdio dot h นะครับถ้าลืม include คำสั่งตรงนี้คิดว่าเกิดอะไรขึ้นครับโปรแกรมจะทำงานได้เหมือนปกติไหม คิดว่าได้ไหมครับได้หรือไม่ได้ น่าจะทำไมครับไม่ได้ใช่ไหมครับจะเกิด error ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราทราบแล้วนะครับว่าถ้าเราลืมเขียนก็จะเกิด error ขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นการเกิด error หรือข้อผิดพลาดขึ้นในการเขียนโปรแกรมเด็กๆไม่ต้องตกใจนะครับนะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้นะครับเพียงแต่ว่าเราต้องย้อนกลับไปดูนะครับว่าตามที่เราเรียนรู้มานะครับเราลืมประเด็นใดไปบ้างนะครับอย่างเช่นลืมส่วน header นะครับลืมเครื่องหมาย semicolon หรือปีกกาทำไมครับมีแต่ปีกกาเปิดไม่มีปีกกาปิดนะครับก็อาจจะเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิด error ขึ้นไม่ต้องตกใจครับค่อยๆดูนะครับว่าเราขาดส่วนใดไปบ้างนะครับ อีกสักหนึ่งคำถามครับ เด็กๆลองดูนะครับตัวอย่างโค้ด สีเขียวๆนะครับ จากโค้ดที่เราเห็นนะครับคิดว่าผลลัพธ์ที่ออกมานะครับจะตรงตามข้อใดครับ ค่อยๆดูดีๆนะครับในโจทย์มีตัวแปร i กับตัวแปร sum นะครับแล้วมีการทำงานแบบวนซ้ำนะครับเหมือนที่เราได้เรียนรู้มาเลยนะครับโดยใช้คำสั่ง while นะครับแต่เงื่อนไขเขาคืออะไรครับ i น้อยกว่าเท่ากับสิบหมายความว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ นะครับในปีกกาก็คือจะทำไมครับมีการนำค่า sum นะครับไปบวกกับค่า i นะครับ แล้วก็ทำซ้ำไปเรื่อยๆนะครับ สุดท้ายถ้าเกิดว่าเงื่อนไขเป็นเท็จนะครับ ก็จะออกนอกลูปใช่ไหมครับ เป็นการใช้คำสั่ง print ในการนำเสนออะไรครับ ผลลัพธ์ของ sum ออกมาว่า sum ณ ลูปสุดท้ายนะครับ มีค่าเป็นเท่าไหร่ พอได้ไหมครับ เอ๊ะ เป็นการวนซ้ำทั้งหมดกี่ครั้งนะ แล้วผลลัพธ์น่าจะเป็นเท่าไหร่ครับ คำตอบที่ได้ก็คือข้อไหนครับ หนึ่ง สอง สาม หรือ สี่ ครับ ข้อ ข้อที่ สาม ครับ เก่งมากครับนะ เพราะว่าในโจทย์นะครับ เป็นการหาผลรวมนะครับ ระหว่างเลขตั้งแต่ หนึ่ง จนถึง สิบ นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ห้าสิบห้า นั่นเองครับ โอ้ สุดยอดเลยครับ เยี่ยมมากครับ เอาละครับนักเรียน หลังจากที่เราได้ศึกษาไปพร้อมๆกันแล้วนะครับ คราวนี้ถึงเวลาลงมือปฏิบัติแล้วครับ มาทำไปพร้อมๆกับครูเลยนะครับ ขั้นแรกครับ เปิดโปรแกรม Dev C plus plus ขึ้นมาครับ ปรากฏหน้าจอเหมือนของครูหรือยัง น่าจะเหมือนแล้วนะครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยครับ คลิกไปที่เมนูไฟล์นะครับ เลือก New ครับ New Project นะครับ เลือกเป็น Empty Project ครับ แล้วก็เลือกที่ภาษา C ครับ โอเคได้เลย หลังจากนั้นนะครับ เราก็ตั้งชื่อไฟล์นะครับ แล้วก็เลือกสถานที่ที่เราจะจัดเก็บนะครับ ในที่นี้ครูเก็บไว้ที่ Desktop นะครับ แล้วก็ Save นะครับ เริ่มพิมพ์คำสั่งเลยครับ ขั้นแรก include นะครับ อะไรครับ stdio.h นะครับ Library นี้เตรียมไว้ทำอะไรครับ เราต้องใช้ในส่วนของคำสั่ง คำสั่งอะไรครับ คำสั่ง print นะครับ printf นะครับ ในการแสดงผลบนหน้าจอของเรานะครับ ถ้าเกิดว่าลืมเกิดอะไรขึ้น อาจจะเกิด error ขึ้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของการ include นะครับ หรือว่า header ด้านบนนะครับ เด็กๆต้องระวังให้ดีนะครับ เราใช้คำสั่งใดบ้าง ต้อง include ไว้ก่อนนะครับ ไม่อย่างนั้นจะเกิด error ขึ้นในขณะที่สั่งรันโปรแกรมได้นะครับ ลำดับต่อไปเราทำอะไรต่อนะ ได้ไหมครับ include เสร็จแล้วทำอะไรต่อครับ เริ่มต้นเขียนโค้ดที่เราออกแบบไว้ได้เลยใช่ไหมครับ พิมพ์ที่ฟังก์ชัน main ครับ อย่าลืมนะครับ ต้องมีวงเล็บด้วยนะครับ แล้วก็ปีกกาเปิดนะครับ กำหนดตัวแปรครับ มี สอง ตัวใช่ไหมครับ นั่นก็คือตัวแปร i นะครับกำหนดค่าเริ่มต้นเป็น ศูนย์ แล้วก็ตัวแปร n ครับกำหนดเป็นเท่าไหร่ครับ สาม ใช่ไหมครับจำนวนของเครื่องหมายดอกจันนะครับ ทั้งคู่นะครับเป็นตัวแปรชนิด integer นะครับ int นะครับ เริ่มต้นคำสั่ง loop ได้เลยครับ while เงื่อนไขของเราคืออะไรครับ i น้อยกว่า n นะครับ แล้วก็ตามด้วยปีกกานะครับ เพื่อบ่งบอกว่าต่อไปเป็นชุดคำสั่งของการวนลูป while ครับ คำสั่ง printf นะครับ แสดงผลเครื่องหมายดอกจันออกมาใช่ไหมครับ นะครับพิมพ์ได้เลยนะครับระวังนะครับด้านท้ายต้องมี semicolon ด้วยนะครับ แล้วก็ทำไมครับเพิ่มค่า i ขึ้นครั้งละหนึ่งนะครับในภาษา C สามารถพิมพ์เป็น i บวกบวกได้เลยนะครับแล้วสุดท้ายครับคำสั่ง printf นะครับแสดงข้อความว่างๆออกมานะครับเพียงเท่านี้ก็น่าจะจบการทำงานนะครับตรงตามสถานการณ์โจทย์ที่กำหนดแล้วนะครับ คราวนี้เวลาดูผลลัพธ์คลิกไปที่ execute compile and run นะครับหรือกด เอฟ สิบเอ็ด ก็ได้นะครับในที่นี้เขาจะให้เราบันทึกแฟ้มที่เราสร้างขึ้นก่อนนะครับก็ตั้งชื่อนะครับในที่นี้คุณครูตั้งชื่อเป็น อี เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับแล้วก็กด save ได้เลยครับ ดูผลลัพธ์เลยครับเกิดอะไรขึ้น เป็นยังไงบ้างครับได้ผลลัพธ์ตามสถานการณ์ที่โจทย์กำหนดเรียบร้อยนะครับเด็กๆลองฝึกฝนดูนะครับแล้วลองปรับเปลี่ยนคำสั่งบางอย่างนะครับที่เราได้เรียนรู้ไปแล้วนะครับเพื่อทำไมครับเพื่อลองดูนะครับว่าสิ่งที่เราคิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะครับเวลาเขียนโปรแกรมนะครับตรงกันหรือไม่นะครับเพื่อจะได้นำเทคนิคอันนี้นะครับไปออกแบบโปรแกรมอื่นๆต่อไปนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆหลังจากที่เราลงมือปฏิบัติแล้วนะครับคราวนี้น่าจะเกิดความมั่นใจแล้วนะครับเอาละครับคราวนี้มาเจอโจทย์ที่ท้าทายกันบ้างนะครับให้เด็กๆจับกลุ่มกันนะครับนะตามความเหมาะสมเลยนะครับแล้วก็ร่วมกันเขียนอัลกอริทึมนะครับแล้วก็เขียนโปรแกรมภาษา C นะครับจากสถานการณ์ต่อไปนี้นะครับถ้าต้องการเขียนโปรแกรมบวกเลขจำนวนเต็มนะครับเรียงลำดับตั้งแต่หนึ่งไปเรื่อยๆนะครับเมื่อผลรวมของตัวเลขมากกว่าหนึ่งร้อยก็ให้หยุด นะครับน่าจะได้ใช่ไหมครับนะเพราะนั้นเริ่มลงมือทำได้เลยครับ เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆเดี๋ยวเรามาลองสรุปความรู้ร่วมกันนิดนึงนะครับว่าวันนี้เราได้เรียนรู้อะไรกันไปบ้างนะครับวันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรครับการเขียนโปรแกรมภาษา C นะครับด้วยคำสั่ง while นะครับโดยใช้ตัวแปรภาษาโปรแกรมนะครับที่ชื่อว่า dev สี่ พัดพัดนะครับซึ่งก่อนที่เราจะลงมือเขียนโปรแกรมได้นะครับเราต้องทำการวิเคราะห์การคิดเชิงระบบก่อนนะครับแล้วก็นำมาออกแบบเป็นอัลกอริทึมนะครับเพื่อแสดงลำดับขั้นตอนการทำงานของโปรแกรมนะครับที่เราได้ออกแบบหรือวิเคราะห์สถานการณ์ไว้นะครับหลังจากนั้นจึงนำอัลกอริทึมนั้นนะครับไปลงมือเขียนโค้ดหรือเขียนโปรแกรมภาษา C ต่อไปนะครับ เอาละครับหลังจากที่เด็กๆนะครับลงมือปฏิบัติเรียบร้อยแล้วนะครับจากสถานการณ์โจทย์ที่คุณครูให้ไปนะครับคราวนี้นะครับให้เด็กๆส่งตัวแทนกลุ่มออกมาครับนำเสนอผลการทำงานของเรานะครับหน้าห้องเรียนนะครับลองแลกเปลี่ยนกับกลุ่มอื่นๆดูนะครับว่าผลการทำงานของเรากับกลุ่มของเพื่อนๆนะครับเหมือนหรือต่างกันตรงไหนบ้างนะครับลองแลกเปลี่ยนกันดูนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับเด็กๆ หลังจากที่เราได้เรียนรู้นะครับ การเขียนโปรแกรมภาษา C ด้วยคำสั่ง while นะครับ จะเห็นว่าเทคนิคต่างๆนะครับที่เราได้เรียนรู้นะครับ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในงานต่างๆของเราได้นะครับ กิจกรรมต่างๆนะครับที่คุณครูจัดขึ้นนะครับ เด็กๆควรจะเข้าไปมีส่วนร่วมนะครับ ในเรื่องของการวิเคราะห์การแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ต่างๆนะครับ เพื่อเพิ่มความเชี่ยวชาญและความชำนาญให้กับตัวเราเองนะครับ อย่าลืมนะครับ สิ่งที่เราได้เรียนรู้ไปแล้วนะครับ อย่าเก็บไว้กับตัวครับ เราลองมาประเมินคุณค่าการเรียนรู้ของเรานะครับ พร้อมทั้งไปศึกษาบทเรียน หรือว่าสืบค้นนะครับ จากแหล่งการเรียนรู้ต่างๆเพิ่มเติมนะครับ แล้วนำสิ่งที่เราได้เรียนรู้ตรงนี้นะครับ มาขยายต่อนะครับ ไปแนะนำเพื่อนๆน้องๆของเรานะครับ เพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในการเขียนโปรแกรมในชีวิตประจำวันต่อไปนะครับ ครั้งหน้านะครับเด็กๆจะเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ คงต้องมาติดตามกันต่อนะครับ วันนี้คุณครูลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ